สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่ขาย
อันนี้ มารีวิวอะไรเอ่ย โอ้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวนี้มันทำอะไร
มันยิงร่างอยู่
ไหนได้บุ๊กกับกล้องไหนฮะพูดกับกล้องไหนไดโนเสาร์ตัวนั้นมันทำอะไร
มันแปลงร่างอยู่
โอ้แปลงร่าง แปลงร่างอะไรมันแปลงร่างยังไงไหนแปลงร่างให้พ่อดูหน่อยสิเออไหนแปลงร่างขั้นตอนแรกมันต้องทำยังไงก่อน
ไหน ตั้งแปลงหาง
นี่เอาหางมันออกก่อนต่อไปต่อไปทำอะไร
ต่อไปเอาหัว
โอ้เอาหัวออกต่อไปทำอะไรคะ
ไป เอา
เออ
เอาเอาเอาแค่ออก
เอาแข้งออกเนะ แข้งออกเออแข้งออกยังได้หมด แข้งออกอืมขาหลังเนาะขาหลังเนาะ อธิบายด้วยกันหรออธิบายด้วยขาหลังมันจะได้ เออเอาขาข้างหลังมันออกมานี่ขั้นตอนการเก็บไดโนเสาร์ใส่ไข่ทำยังไงคะยิหวา
โอเค
เออทำยังไงก่อน เก็บหัวก่อนอธิบายด้วยกันหรออธิบายก่อน อันที่สองทำยังไงคะ
ฉัน
เก็บอะไรมันก่อนอธิบายด้วยกันหรออธิบายด้วย
เก็บเก็บเก็บขามันก่อน
อ่าเก็บขามันก่อน อ่า นี่เก็บขาเก็บขายังไงโอ้เก่งมากค่ะต่อไป
มัน มันมันอยู่ข้างบนแค่มันต้องอยู่ข้างบน
ค่ะแล้วต่อไปต่อไปเก็บอะไรมันลูก
ต่อไปเก็บเก็บแค่มันอีกหนึ่ง
อืม อืมต่อไปเก็บอะไร
แข้ง ต่อไปเก็บ
อืมเก็บขานี่อ่า
มันคือ
ขั้นตอนสุดท้ายทำอะไรคะ
หางมัน
เออหางมัน
มันเป็นไข่เละ
เรา เอาเราก็จะได้ไข่ไดโนเสาร์หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
แค่มันต้องอยู่ข้างบน
โอเคมันต้องอยู่ข้างบน เราไปทำอะไรได้คะสมมติว่าเราได้ไข่ไดโนเสาร์แล้ว
ได้ไข่นึงไดโนเสาร์ไปไปซื้อ ไปซื้อโดตา ไปไป ไปซื้อบานป้าออนมา
อ๋อซื้อบ้านป้าออนมาบ้านป้าสันทุมไม่ใช่บ้านป้าออน บ้านป้าสันบ้านป้าทุม
บ้านป้าทุม
อืมบ้านป้าทุม
ป้าฝากไปซื้อบ้านป้าทุมมา
อืมพ่อไปซื้อบ้านป้าทุมมา เห็นไหม นี่ ได้ไดโนเสาร์ มาหนึ่งตัว
ไม่มีลูกบัน อืม ได้
แล้วหมูไว้หมูไว้ทำอะไร อืมอ่าหมูไว้ทำอะไร พ่อถามหน่อยหมูไว้ทำอะไรลูก ไม่ทำอะไรครับพ่อป่วน
ตา
เออเนี่ยอย่างอันนี้หมูไว้อย่างอ๋อมาเข้ากล้องด้วยปีน่ะไหนไหนมาเข้ากล้องด้วยกัน เข้ากล้องด้วยกันสามคนพ่อลูกเลยนี่
ป้าลูก
อันนี้พ่อสารหมูไว้
นี่หว่า
อันนี้ยิหวา นี่ยิหวามันเล่นคนเดียว นี่หมูไว้นี่
ฮะ อ้าวทำไม
ไม่มีเอพอ หนีเขี้ยวหนึ่งสองสามหนีเขี้ยวหันโชว์ฟันเหลืองเลย หนีเขี้ยว หนีเขี้ยวอะหนีเขี้ยวอะ หนีเขี้ยวหน่อย โชว์ฟันโชว์ฟันกันตาย โชว์ฟันปอโชว์ฟันเหลือง เดี๋ยวโชว์ฟันเลย โชว์ฟัน โชว์ฟันนะโชว์ฟันจะได้ โชว์ฟันจะได้ โชว์ฟันได้กระโดด ไอ้ เออโชว์ฟันนี่นะเออโชว์ฟัน ไหนไหนมันซูมหน้าพอ โชว์ฟันปุ้ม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  ปุ้ม เห็นตัวเองเห็นหมูไว้
ภาษา
นี่หมูไว้
ภาษานี้
อันนี้หมูหวานี่
ยี่หวายยี่หวายแบ่งร่างเลยเปล่า
ยิหวาแปลงร่างไดโนเสาร์แล้วอ่ะนี่อันนี้คือไดโนเสาร์ที่ยิหวาเป็นคนแปลงร่างมานี่ได้ไดโนเสาร์มาหนึ่งตัวแล้วว้าย
ไม่มีลูกมัน
อืมลูกมันเอาหมูไว้ทำอะไร หมูไว้ยัง
ภาษายี่หวาชายรูปดู
ยังอืมถ่ายรูปอยู่ อ่าพอแล้วนะพบกันใหม่บ๊ายบาย